กระบะอเนกประสงค์ฟังก์ชันครบครันต้องยกให้เขาเลยกับ Mazda BT50 Pro ที่คลิปนี้เล็กมีมาแนะนำทั้งกระบะแคปและ 4 ประตูนะคะ ราคาดีมากเริ่มต้นอยู่ที่แค่เพียง 200,000 นิดๆไม่เกิน 300,000 บาทค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับเอกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือ 2 อุดรธานี พงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้อย่างที่เห็นในคลิปไฮไลท์นะคะ เล็กจะพามาชมรถกระบะ Mazda กันทั้งร้านเลยนะคะ และใครที่ติดตามเรามาสักพักหนึ่งนะ ก็จะรู้ว่ารถกระบะที่ร้านเราสวยทุกคันเพราะว่าเราแต่งให้ครบพร้อมใช้งานที่สำคัญราคาดีมากค่ะ โดยเฉพาะกระบะ Mazda เลยราคาเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 นิดๆไม่เกิน 300,000 บาทกันทุกคันเลยนะคะ ใครที่หารถกระบะงบประมาณนี้เอาไว้ใช้งานอยู่นะ รับชมคลิปกันต่อเจอรถที่ใช่รถที่ชอบแน่นอนค่ะ ในส่วนของคันแรกค่ะ อยากจะแนะนำมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็น Mazda ที่เราแต่งให้ครบหล่อเต็มลำ แต่เป็นเจ้าของได้ในงบเพียงแค่ 200,000 นิด ๆ เท่านั้น Mazda BT50 Pro Freestyle Cab 2.2 High Laser เกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2013 ค่ะ เป็นรถกระบะแคปเปิดได้ที่คันนี้นะ ของแต่งมาแน่นกว่าเพื่อนเลย ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน Mazda ล้อแบบนี้ขับขี่ดีแน่นอนค่ะ ภายในนั่งสบายห้องโดยสารด้านหลังสามารถเปิดออกมาได้กว้างขวาง คนด้านหลังขึ้นลงได้ง่าย เลขมาอยู่แค่เพียง 150,000 กว่าๆนะคะ สนนราคาอยู่ที่ 228,000 บาท ในกรณีซื้อสดกับเราไม่มีบวกแวตเพิ่มเติมค่ะ แต่ถ้าหากใครที่อยากได้รถกระบะ Mazda ที่แต่งล้อแม็กแบบหล่อๆ เต็มๆ เราแนะนำคันนี้เลย Mazda BT50 Pro Freestyle Cab 2.2 High Laser เกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2013.14 นะคะ เขาจะมีความแตกต่างจากเพื่อนเล็กน้อยที่ตัวล้อ เขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งวงใหญ่ๆ ลายสุดเท่ขอบ 18 ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นสติกเกอร์ลายโคลนสาดลายใหม่ล่าสุดติดให้แล้วได้กลิ่นอายของความเป็นรถสไตล์ออฟโรดเพิ่มขึ้นมามากเลยค่ะ ภายในเป็นรถ Open Cab เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะเดิมโรงงาน สีดำปรับได้แบบ manual สำหรับเบาะหน้านะคะ วัสดุเป็นผ้า ด้านหลังวัสดุเป็นหนังทำความสะอาดง่ายทั้งคู่เลย สนนราคาอยู่แค่เพียง 238,000 บาทเท่านั้นค่ะ ช่วงนี้รถกระบะแคปเปิดได้ที่ร้านเรามีให้เลือกกันเยอะมากหลากหลายรูปแบบชอบแต่งแบบเต็มๆก็มีหรือจะชอบแต่งแบบเรียบๆเราก็มีแนะนำกัน 2 คัน คันแรกเป็น Mazda สีดำค่ะ BT50 Pro Freestyle Cab 2.2 High Laser เกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2013 ค่ะ ของแต่งที่มีติดรถแล้วตอนนี้ก็คือมีบันไดข้าง roll bar หลังกันชนท้าย แต่งน้อยกว่าเพื่อนแต่มีความดูดีกันคนละแบบเลยค่ะ ภายในเป็นรถ Open Cab เช่นเดียวกัน และคันนี้ไมล์วิ่งน้อยกว่าเพื่อนเลยเพียงแค่ 100,000 ต้นๆ เครื่องเล่นเดิมโรงงาน ระบบแอร์หมุนปรับความเย็นได้แบบ manual แอร์เย็นฉ่ำเพลงเพราะขับสนุกช่วงล่างแน่นหนึบ ยึดเกาะถนนได้ดี สนนราคาอยู่ที่เพียงแค่ 238,000 บาทเท่านั้น ในกรณีซื้อสดไม่มีบวก VAT และค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมฟรีทุกค่าดำเนินการค่ะ ถัดมาเลยคันนี้จะมีความแตกต่างจากเพื่อนอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าเข้ามาสีขาว สูงยาวเข่าดี Mazda BT50 Pro Freestyle Cab 2.2 High Laser เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2013.15 ที่สำคัญคันนี้เขามาพร้อมกับโปรเด็ดสุดพิเศษของแต่งรอบคันสามารถ request ให้ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ชอบลายไหนสามารถแจ้งให้ติดเพิ่มได้ หรือว่าจะเป็นคิ้วโป่งล้อก็สามารถ request ให้ติดเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ของแต่งสั่งได้ดั่งใจ ภายในเป็นรถ cab เปิดได้ที่ยังมีความใหม่อยู่ เพราะว่าเขาเป็นรถที่ผ่านเจ้าของมาแค่ 1 คนเท่านั้น เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กว่าๆและราคาก็ถูกคุ้มมากอยู่ที่ 258,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันสุดท้ายไฮไลท์เลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรถ 4 ประตูแบรนด์ Mazda หนึ่งเดียวในร้านนะตอนนี้เลย และราคาดีมากด้วยเพียงแค่ 200,000 ไปปลาย Mazda BT50 Pro Double Cab 2.2 High Laser เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2018 รถมือเดียวปีใหม่ด้านหน้าได้เป็นโฉม Minor Change แล้วเรียบร้อย ตัวล้อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน Mazda ลายสุดเท่ และห้องโดยสารก็กว้างขวางนั่งสบายกันทุกจุดเลยค่ะ เลขไมล์อยู่แค่เพียง 100,000 นิดๆ น่าสนใจมากกับ 4 ประตูแบรนด์ Mazda และวันนี้เรามีจำหน่ายเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ด้วยรูปทรงของรถกระบะ Mazda นะคะ ที่เขาออกแบบมาให้สวยลักษณะก็คือใหญ่บึกบึนทั้งภายนอกและภายในตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวก็ได้ หรือว่าจะใช้ขนของก็มีตัวกระบะด้านหลังที่สามารถบรรทุกของได้เล็กน้อยนะคะ ใครที่รับชมคลิปนี้กันจนจบแล้วนะคะ เจอรถคันไหนที่ชอบแล้วก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรที่ติดไว้ให้ด้านหน้าจอนี้นะคะ ติดต่อได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ รถ Mazda สวยๆรอกันอยู่ค่ะ